เมนูน้ำหวานเมนูหนึ่ง เดี๋ยวต้องลองไปชิม คิดเมนูใหม่ออก
อะไร
โกโก้น้ำแดงปั่นรวมกันเลย
แซ่บ
เฮ้ย ลองชิม
รสชาติโกโก้แต่กลืนลงไปมีความน้ำแดง
เหมือนโกโก้ที่ใส่สตรอเบอรี่
กินได้อยู่นะ แต่มันยังไม่แซ่บแต่เดี๋ยวลองสูตรใหม่ สูตรที่แม่ค้าภูมิใจนำเสนอ หน้าตาไม่ดีเลยแฮะ ไปกินอย่างอื่นเถอะ